ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ โอ้ ไอ้ยะ ลูกพี่นี่ได้รถใหม่แล้วบ่ มารถทำไมที่เลย มารถทำไมที่เลย โอ้ แน่นอน โอ้ จ้าได้เนาะ แกจีเลย ดินมันยังไม่แห้งครับ มันเป็นดินทรายนะ โอ้ ลูกพี่เราได้รถใหม่เลยครับ คันเหลืองนี่หายไปแล้ว คันนี้บ่ ทีมงานเสี่ยแสนครับ ไปบ่ได้ อ่ะ เทเลยครับ ไม่กล้าเทนะครับ รถมันเอียง
มีลมอยู่ผมนี่ มีลมอยู่นี่
รู้จักแต่ขับ ไม่รู้จักล้าง ใส่นงใส่น้อยบ้างเลย ใส่น้อยตัน ไปอยู่เลย เอาไหน
เยอะ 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 กองดันครับ กองน้ำมันนะ
ตามสเต็ป
ขับรถอะดูด้วย ตรงไหนตรงไม่จมอะ ตรงนี้มันจมอะ
บัวยางกาวนี่สเบิม <laughs> ดูด้วย โอ้ ใส่เยอะอยู่นะครับ ถ้าวิ่งใส่เยอะอย่างนี้ก็ คนเอาเยอะครับ ถ้าวิ่งผ่านมันเป็นหน้าดินเลยนะ หน้าดินสวยๆ เลย นี่ลอกเป็นแนวอย่างนี้เลย ไอ้ยะ จานเละไปแล้ว ไอ้เหี้ย หายคันเหลืองแล้วนะ ได้คันขาวมาอีกแล้ว โอ้ มาร์คทู แน่ รถคันนี้นี่ ใช้มานานแล้วครับ ตักให้เสร็จทุกคันก่อนนะ รถคันไหนติดอยู่ก่อนนะ ไปทีเดียวครับ แต่ดินนี่ขุดง่ายมากเลย ประมาณ 40 เซนนะครับ ขุดไม่ลึกนะ เจ้าของนาต้องการเท่าเช่าเดิมนะครับ เท่าที่ลอกกันก่อนนะ เขาจะเต็มทำเป็นสองนาใหญ่เลยครับ นี่ ไม่ทำสวนแล้ว ออกไป <laughs> เลือกทางเดินเองครับ น่ะ ทางนู้นไปได้ดิ โยโยโย เออ <laughs> โอ้ เอาเลย <laughs> ดินมันเป็นดินทรายนะครับ ดินเหลืองมันอยู่ข้างล่างเลยแถวเนี้ย ดินมันยังไม่แห้งดีนะ เดี๋ยวเลือกทางเดินวิ่งเองครับ เดี๋ยว โอ้ย ตักได้เร็วมากเลยนะ คันนี้เขาจะลอกแบบเอาหน้าดินไว้นะครับ สามคันนี่อยู่แล้ว <laughs> รอแมคโครดันอย่างเดียวครับ ไปเดี๋ยวเอียง ดำนี่อันตรายเลย เดี๋ยวดูคันนี้ครับว่าจะไปได้ไหม น่าจะเลี้ยวออกทางนี้เลย โอ้ คันนี้กระบะใหญ่นะครับ โอ้ แต่แกทำคันนาได้สวยมากเลย คันนี้จะลอกเอาหน้าดินไว้นะครับ ขุดเอาหน้าดิน จะเหลือหน้าดินให้ เฮ้ย นะ ทีมงานก็รอเชียร์ครับ <laughs> เหี้ย ไปได้อะ โอ้ โหดจัดเลยอะ ไปได้เสยอะ เอ้า <laughs> อุตส่าห์ขึ้นได้แล้ว เลี้ยวเร็วเกิน เหยียบท่อนไม้ โหดจัด โหดจัด เดี๋ยวดูพี่ยางก้าวนะครับ ทีมงาน โอ้ ถอยมาก็ นี่ก็จะอยู่แล้วเนี่ย ยังไงเนี่ย ขึ้นไปได้แล้วอะ ว่าอยู่ 100% เลยอะ โหดจัด นี่ ว่าไปทางนี้มันง่ายนะ พี่ใหญ่ไปแล้ว ยางเก้า เอา เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ